สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็ได้ขนมข้าวพองญี่ปุ่นมานะคะทุกคน หรือว่า ชื่อญี่ปุ่นเขาเรียกว่า ばくだんあられ นะคะทุกคน ばくだんあられ ทุกคนดูนี่ เดี๋ยวเราจะมาแกะชิมกันเลยว่าเหมือนกับที่ไทยหรือเปล่านะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาชิมกันเลย อืมหอมด้วย นี่เขามีใส่กันชื้นมาด้วยนี่ค่ะ คนดูนะ ชิมดูอ่ะ มันของไทยหรือเปล่า รสชาติเป็นไง โอ้โห กินแบบเต็มเต็มคำมากเลยห่อนี้เท่าไหร่ล่ะคะ แม่จำได้ว่ามันสองไอแม่เคยไปดูอยู่มันสองหรือสี่แฮกหรือเปล่า
น่าจะประมาณ
สองร้อยเยนหรือสิประมาณสี่ร้อยเยนนี่แหละค่ะทุกคน อืม อร่อย ไม่เหมือนข้าวตังแม่เลย ข้าวตังแม่ก็เป็นอีกรสชาติหนึ่งแต่อันนี้มันจะแบบ อร่อยดีอ่ะ อืม อร่อยดี แล้วก็ไม่หวานมากด้วยนะอืม ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะทุกคนที่ไทย ถ้าใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้ด้วยนะคะ ให้ด้วยนะคะทุกคน ชื่อไทยชื่ออะไรไม่รู้ขนมข้าวพองหรือเปล่า
แล้วเขาไปทอดเบ็ดเป็นเม็ดยังไง
อืมเขาชอบเป็นไปยังไง มันอันเดียวกันกับที่หนูซื้อมาเป็นแครอทใช่ไหมอืม อืม อร่อยค่ะทุกคน นี่ค่ะ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Banmorita ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย